สวัสดีครับ กลับมาพบกับพระคำคุ้นเคยพระคำหนึ่งข้อ เพื่อการหนุนใจและเสริมสร้างชีวิตของเรานะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ ผมมีพระคำหนึ่งตอนที่จะมาหนุนใจเรา ต้องเข้ามาดูกันว่าผมมีพระคำอะไรมาฝากเรา
จงชื่นบานอยู่เสมอ
พระธรรมที่เราได้อ่านไปนะครับ อยู่ในพระธรรม1เทสะโลนิกา พี่น้องครับ พระธรรม1เทสะโลนิกาถูกเขียนขึ้นในขณะที่เกิดการข่มเหงอย่างหนักในเมืองเทสะโลนิกา ซึ่งในเวลานั้นก็ทำให้อาจารย์เปาโลเองนะครับจะต้องเดินทางออกจากเมืองนั้นอย่างกระทันหัน และในภายใต้สถานการณ์เช่นนั้นนะครับ อาจารย์เปาโลเองก็ได้เขียนจดหมายฉบับนี้นะครับ มาหนุนใจพี่น้องผู้เชื่อนะครับ หนึ่งในคำหนุนใจที่อาจารย์เปาโลได้ฝากไว้กับผู้เชื่อนั้นก็คือว่าจงชื่นชมยินดีอยู่เสมอ พี่น้องครับคำว่าชื่นชมยินดี เราพบบ่อยในพระคัมภีร์ใช่ไหมครับ ความชื่นชมยินดีนั้นเป็นหนึ่งในผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ แล้วก็ เราจะพบว่าเป็นผลที่สองของผลของพระวิญญาณ บางคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าความปลาบปลื้มใจในฉบับพระคัมภีร์ 1971 ใช่ไหมครับ ทั้งสองคำนี้เป็นคำเดียวกันนะครับ มีความหมายเดียวกัน ความหมายของคำว่าชื่นชมยินดีในพระคัมภีร์นั้น แตกต่างจากความหมายของคำว่าชื่นชมยินดีอื่นๆทั่วไปนะครับ ความชื่นชมยินดีนะครับในพระเจ้าเป็นความชื่นชมยินดีที่ไม่ได้เกี่ยวกับ หรือว่าขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม หรือว่าสถานการณ์ภายนอก แต่มันเป็นลักษณะนิสัยมากกว่าเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นชั่วครู่นะครับ ดังนั้นเมื่อเรามีชีวิตที่ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะมีความชื่นชมยินดีที่เกิดขึ้นจาก ส่วนลึกภายในจิตใจของเรานะครับ ซึ่งจะทำให้เรามีความยินดี มีความสงบ มีความหวัง มีความพอใจในส่วนที่ลึกที่สุดในจิตใจของเราตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม จะต้องเจอกับความราบรื่น จะเจอกับความเลวร้าย หรือว่า เต็มไปด้วยอันตรายต่างๆ แต่ความชื่นชมยินดีนั้น จะอยู่ในใจของเรา เสมอและตลอดเวลา ดังนั้นพี่น้องครับ วันนี้ผมอยากจะให้พระคัมภีร์ตอนนี้ได้หนุนใจเราทั้งหลายทุกๆคน ในช่วงสถานการณ์ที่เราเจอกับ อุปสรรคปัญหา เราเจอกับความยากลำบาก เราเจอกับความวิตกความกลัวหลายๆอย่าง ความชื่นชมยินดีในพระเจ้า สามารถที่จะทำให้เราสงบ นิ่งและมีความหวังในพระเจ้าได้ ดังนั้นทุกๆวันให้เราได้แสวงหาชีวิตในการที่จะประกอบเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ด้วยการอธิษฐานด้วยการแสวงหาพระเจ้า นะครับ เพื่อที่เราเองจะมีกำลังที่จะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านั้นที่เข้ามาในชีวิตของเราได้ เพื่อที่เราจะไม่กลัวว่าวันพรุ่งนี้เราจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรพี่น้องครับทุกวันพระเจ้าเป็นความชื่นชมยินดีให้กับเรา เราไม่ได้ชื่นชมยินดีเพราะว่าพระเจ้า ทำบางสิ่งให้เราต้องชื่นชมยินดีแต่เราชื่นชมยินดีเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความชื่นชมยินดีในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าได้อวยพระพรพี่น้องและหนุนใจและเสริมกำลังพี่น้องทุกคนนะครับให้เรายังคงมีความชื่นชมยินดีมีความสงบใจ มีความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้าได้ในช่วงเวลาที่เราต้องเจอกับวิกฤตปัญหาต่างๆขอพระเจ้าอวยพรและหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับหวังว่าพระคัมภีร์ตอนนี้นั้นจะเป็นกำลังให้กับเราทั้งหลายทุกคนด้วยขอพระเจ้าอวยพรครับ พี่น้องครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องร่วมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube และช่อง Facebook ของศูนย์ประกาศก้าวต่อไปนะครับ หากท่านใดได้รับพระพรพี่น้องสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ